บิงซูร้านลับที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านขายหินย่านอ่างศิลาเผินๆผ่านๆนะแทบไม่รู้เลยอะว่ามีร้านอยู่ตรงนี้
คือมอง จริง ๆ ที่เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องชาจีนนะคะ
ถือว่าเป็นคาเฟ่ชาร้านแรกๆในชลบุรีเลยก็ว่าได้ที่เราชอบมากสุดๆ
แต่
จะเป็นบิงซูของเขามีให้เลือกหลายรสชาติเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นนมโกโก้ชานมชาไทยจริงอันเนี้ยจะเป็นบิงซูกล้วยหอมบิสคอฟคาราเมลบิงซูอะจะต้องเป็นรสนมเราขอเปลี่ยนมาเป็นยาคู
ค่ะ ตาม ตัว แต่ เพราะว่า
ส่วนตัวรู้สึกว่าบิสคอฟกับคาราเมลอ่ะมันเข้ากับอะไรเปรี้ยวๆเหมือนกันเขาไม่มีบิงซูรสโยเกิร์ตไงก็เลยเอายาคูมาแทนเราคือแทนกันได้เลยไม่เห็นร้านนี้เขาเด่นเรื่องชานะคะ
แต่ สำหรับ ติด
ก็เลยสั่งบิงซูชานมมาด้วยปิ้งที่เราเลือกมาก็จะเป็นเม็ดไข่มุกกับเฉาก๊วยแล้วก็ขนมปังกรอบ
ท็อป แล้ว
อันเนี้ยเขาจะเสิร์ฟนมข้นหวานมาให้ด้วยนะคะไว้ให้เราราดชามบิงซูลงไปในนมข้นเพิ่มความหวานซูของที่เนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆนะคะ
ค่ะ เอา บิง
เหมือนสายไหมแล้วเฉาก๊วยของเขาคืออร่อยมากนุ่มๆเด้งๆอ่ะไม่แข็งกระด้าง
แล้ว มัน
บิงซูรสชานมบอกเลยว่าควรสั่งเพราะว่ามีความหอมชาอันนี้คือบิงซูช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ที่ชอบกินช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยต้องเมนูนี้เลยเข้มข้นมากจริงๆทุกคนไม่ได้โกหกมันหวานกำลังดีไม่ได้หวานเจี๊ยบคู่กับวิปครีม
ส่วน ใคร คือมัน แล้ว กิน
crumble แล้วก็สตรอเบอรี่ที่มีความเปรี้ยวๆหวานๆนะแล้วหนึ่งเสิร์ฟที่เขาเสิร์ฟมาเราว่าเยอะเลยหนึ่งอ่ะแบ่งกันกินประมาณสองคนครึ่งอ่ะกำลังดีไหนๆก็มาคาเฟ่ชาแล้วเนาะขอสั่งชามากินด้วยละกันมีทั้งชาที่เสิร์ฟแบบร้อนแล้วก็เสิร์ฟแบบเย็นเลยที่กำลังเริ่มเข้าวงการชาใหม่ๆเนี่ยก็สั่งชานมไข่มุกกับชาผลไม้มากินก่อนก็ได้บอกไปเลยร้านนี้ชื่อว่า
แล้ว จาน ไหน เขาจะ ใคร ลืม
Klay room นะคะ
อยู่ที่อ่างศิลาค่ะ ซ่อนตัวอยู่หลังร้านขายหินบ้านมุกดา
ก็ติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แท็กชวนเพื่อนแล้วไปกัน